ต่อความดีและความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลาย
ค่ะ ก็กลับมาอยู่กับช่วงนี้นะคะ วงที่ 4 กันแล้วนะคะ กับวงมะนอยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังผลงานเพลงนะคะ เพลงบังคับคือเพลงจดหมายถึงพ่อ แล้วก็เพลงตามถนัดคือเพลงดาวดวงน้อยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวงมะนอยนะครับผมก็มาพบกับท่านผู้ฟังในคลื่น FM 107.25 Mhz โรงเรียนพิทยาลัยเรดิโอนะครับผม ก็ใกล้จะถึงวันพ่อกันแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปบอกรักพ่อกันด้วยนะครับ ผมก็อยากจะบอกรักพ่อฝากบทเพลงนี้ไปนะครับกับเพลงแรกของเราครับจดหมายถึงพ่อครับผม อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กล้ามะละกอที่พ่อนั้นหวานยังปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงชาเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นค่ำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว เลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงชาเงอดูคอยพ่อกลับมา อวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพาคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับ มา ครับก็จบไปสำหรับเพลงแรกนะครับผมต่อไปเราก็จะมาแนะนำสมาชิกวงกันนะครับผมกีตาร์คนแรกครับพี่รุธครับคนที่สองครับพี่ออมครับผมนักร้องนำรุนุกครับผม ก็พวกเราก็อยากจะขอขอบคุณโครงการดีๆอย่างโครงการโฟล์กซองเทิดพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 84 พรรษานะครับผม ครับ ก็รับชมรับฟังเพลงต่อไปกันเลยนะครับผมกับเพลงดาวดวงน้อยครับ เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งในชีวิตที่ฉันมี ของมีค่าใด ไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้ ความรัก สร้างเธอ มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดิน ข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี แม้ยามร้องไห้คอยปลอบยามเหน็บหนาวให้ผ้าห่ม เห็นเธอนั้นมีความสุข ลำบากกายก็ทนไว้ เป็นสายสัมพันธ์ ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี มีรักครั้งไหน รักมาแค่ไหนยิ่งใหญ่เกินที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหนไม่ท้อทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร ไม่มีรักครั้งไหน รักมาแค่ไหนยิ่งใหญ่เกินที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหน ไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้าใครใคร เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดิน ข้ามไป สู่ปลายทางที่ ดี ขอบคุณครับ
คุณธรรมเด่น เน้นการศึกษา อนามัยสมบูรณ์ เทิดทูนสถาบัน สัมพันธ์ชุมชน เพิ่มผลสิ่งแวดล้อม ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง วิทยุเพื่อการศึกษา พิริยาลัยเรดิโอ FM 107.25 Mhz ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์เปงวงศ์ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้